ครับอีกหนึ่งภารกิจครับ เปลี่ยนก๊อกน้ำวันนี้ ของยี่ห้ออะไรกาลัดโอ ราคาอันนี้น่าจะ หลักพันครับ ก๊อกน้ำ นะครับของกาลัด แบรนด์มีชื่ออยู่แล้วครับ แต่ว่า ก็อยู่ที่ ลูกค้าครับว่าอยากได้สวยงามแบบไหน อ๋อแต่สะดืออ่าง ไม่สวยงามเลย น่าเปลี่ยนน่าเปลี่ยน สวยงามอยู่ครับสแตนเลสของยี่ห้อกาลัด นะครับราคาเอาเรื่องอยู่ ครับ เดี๋ยวทำการเปลี่ยนให้ลูกค้าครับ ครับ จะเปลี่ยนก๊อกนะครับ มาเจอปัญหาอีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้น้ำทิ้งรั่วนะครับ อันนี้ที่ต้องแก้ปัญหาต่อไปส่วนเรื่องสายเดี๋ยวผมดูอีกทีหนึ่งครับว่ามันตันหรือเปล่า นะครับ ครับเปลี่ยนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อันนี้ครับ อันนี้ ผุมาแล้วครับ เปลี่ยนได้ครับ